สวัสดีครับ FC หนุ่มโรงหมี่นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นะครับมาดูความคืบหน้าของ เขาเรียกอะไรล่ะ คาเฟ่หนุ่มโรงหมี่นะครับแล้วก็ที่รับรองแขกผมเรียกไม่ถูกอ่ะคอยดูมันจะเป็นอะไรนะครับวันนี้ก็ เริ่มตั้งแต่ กระบวนการการเขียนแบบนะครับหาช่างผู้รับเหมานะครับ หาวัสดุ นะครับตอนนี้ ไม้เราก็ได้ ไม้ตามที่เราพอใจแล้วครับ อย่างเช่นไม้ มะค่าไม้ประดู่นะครับ เดี๋ยวที่มาที่ไปของไม้แล้วก็ ช่วงที่ผมไป หาซื้อไม้เดี๋ยวไปดูกับอีก EP หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับรูปแบบโครงสร้าง ของร้านแล้วก็ พื้นที่ของร้านนะครับว่า ทั้งหมดมันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนเราใช้วัสดุอะไรบ้างนะครับ EP นี้เป็น EP อีกหลาย EP ที่จะ เสนอคำว่า หนุ่มโรงหมี่คาเฟ่ครับ ถ้าใครอยากซื้อไก่เข้าเว็บไซต์ตลาดไก่ชนหนุ่มโรงหมี่ พิมพ์ใน Google ได้เลย ได้แบบเรียบร้อยก็ต้องหา ช่างผู้ชำนาญงาน เราเป็นช่างที่ต้องไว้ใจแล้วก็ มีนะครับความเป็น artist ในตัวมากๆนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุย กับช่างทำนะครับ ว่าแกมีฝีมือแล้ว character ในตัวแกเหมาะสมกับร้านคาเฟ่ของผมขนาดไหนจะพาตามไปหา ช่างทำได้เลยครับ ตามมาเลย สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาเจอตัวช่างทำแล้วครับตัวเป็นๆเลยครับนะครับขออนุญาตนะพี่เรียวๆเลยครับพี่ติดไมค์นิดนึงครับ
ครับ
โอ้โหวันนี้ของแท้เลยครับนี่ เขาเรียก ช่างทำพี่ทำชื่อจริงชื่อเสียงเรียงนามของพี่
ชื่อบุญธรรมครับ
บุญธรรม
ดำขุนทศ
ดำคุณทศนะครับแต่โอ้โหนะครับใครมองดูอาจจะเหมือนดาราหนังยุค90แต่จริงๆพี่ทำแกบอกว่าไม่ไปเรียนหนัง
ครับผม
แกก็เลยมาทำนะครับมาทำเขาเรียกรับเหมาก่อสร้างเนาะ
ครับผมครับผม
ก็จะมีสั่งทั้งบ้าน
ครับ
ส่วนใหญ่พี่ทำจะที่ผมคืออันนี้หลังที่สองหลังแรกเป็นบ้านที่อยู่อยู่แล้วนะครับพี่ทำจะเก่งเรื่องสเกล แล้วก็ เขาเรียกอะบ้านไม่ตามแบบ นะ
อ่า
พี่ทำแล้วพี่ทำจะเก่งเรื่องไม้
ปัญหารอบหน้าไปเรื่อย
รอบหน้าเอาพี่ทำเอาเดี๋ยวผมขอนั่ง
ครับ โอเค
สบายสบายเรื่องพี่ทำนั่งเลยนะ ที่นี่พี่ทำ เล่าประวัติความเป็นมาของพี่ทำนิดนึงว่าพี่ทำเรียนจบอะไรมาเราทำไมถึงมาได้เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ครับ อ๋อครับ ที่จบนะจบไม่ตรงสายครับจบช่างกลเกษตรครับ
ไม่สงสัย มันเหมือนผมเลยจบครูจะมาขายไก่ นะ
จบช่างกลเกษตรครับจาก
แต่มีประสบการณ์
ครับ
ทำบ้านนี่ไปทำที่ไหนมาหรือ ครูภาคหลักจำหรืออะไรมาที่ไหน
โอ้ทำคือพ่อก็เป็นช่างครับ
พอเป็นช่าง
ครับพ่อก็เป็นช่างไม้ช่างสร้างบ้านบ้านเจ้าของอยู่กับพ่อสร้างเอง
ช่างไม้นะ โอ้สมัยก่อนว่ามันเป็นบ้านไม้บ้านนอกบ้านเรานี่จะเป็นบ้านไม้
ครับ ครับใช่ ครับ
นะครับ
ก็ สายเลือดสายเลือด
สายเลือดนะ
อ่า
เราก็เป็นครูภาคหลักจำ
ครับ
ผ่านประสบการณ์ผ่านงานผ่านการนี่ไหนได้ข่าวว่าไปทำหลายอย่างพี่เล่าให้ฟังสักนิดนึง
เอ องานก็ทำ อย่างบ้านหนึ่งก็ทำมาสัก30 ปีแล้วมั้ง
30 ปี
ครับ
ถ้านับจำนวนหลังแล้วพี่
โอ้จำไม่ได้
พอนับไว้จำไม่ได้นะ
<laughs> จำไม่ได้
แต่เรื่องงานไม้ทำไมพี่ทำถึงฝีมือเรื่องงานไม้ทำไมถึงเป็นงานไม้
งานไม่เป็นงานละเอียด
งานละเอียด
มันงานละเอียดมันทำต้องใจเย็นแล้วก็หาช่างดีๆยาก
หาช่าง ยาก
ยากนะ
โดยปัจจุบันนี่นะเราส่วนใหญ่ช่างเขาไม่ค่อยรับ
ครับ ครับ
นะเหตุผลก็
เราเครื่องมือต้องถึง
เครื่องมือต้องถึงใจต้องถึงด้วย
ครับ ใจต้องถึงเครื่องมือนี่ซื้อไม่อั้น
งานไม้นี่ <laughs> เสียเงินไม่ว่าเสียนาไม่ได้ตามสโลแกน
ใช่
นะครับบ้าน
เครื่องมือนี่ซื้อไม่ได้
เหมือนบ้านหลังเก่าอะนะเนาะ
ฮะ
นะครับบ้านหลังเก่าก็จะเป็นเน้นเป็นไม้ประดู่ก็ไม้มะค่า
ใช่ครับ
นะครับถ้าใครไปเคยเห็นบ้านหลังเก่าผมตัวบ้านหลังใหม่นี่เหมือนเปิดโลกทัศน์ใหม่เลย
ฮะ
ตัวนี้เป็น modern
คนละสไตล์เลย
คนละสไตล์เลยนะครับตัวนี้พี่ทำ
โอ้โห
ถือว่าเป็นงานยากขนาดไหนพี่
การบ้านยังหนัก
งานบ้านยังหนักนะ
<laughs> การบ้านยังหนัก
ถ้าใครดูรูปแบบบ้านเหมือนง่ายง่ายๆแต่พอทำจริงๆยาก
การบ้านหนักมาก ครับ
เป็นยังไงพี่เอาพี่นักใจตรงไหนที่ทำ
ความหนักใจไม่หนักใจแล้วครับคือเราคิดงานไปก็ ไปตาม step อยู่แล้ว
ตาม step
มันลงล็อก
ตัวนี้บ้านหลังนี้นะครับพี่ เสาอยู่ประมาณกี่ต้นนะพี่
40 43มั้ง
43ใช่การตอกเสาเข็ม
ใช่ครับ
สายการตอกเสาเข็มทั้งหมดเพราะเป็นบ้าน2ชั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเรา เป็นบ้านโครงสร้างเล็กนะจะเป็นหลังแรกเลยมั้งถ้าพี่ทำ
เป็นหลังแรกครับที่เต็มรูปแบบ
เต็มรูปแบบนอกนั้นก็จะเป็นการตกแต่งของโครงเล็ก
ครับ เป็น นอกนั้นก็จะเป็นแค่บางส่วนมันก็เป็นพวกโรงงานไป
บางส่วน อ๋อแสดงว่าพี่ทำมีพื้นฐานของการเชื่อมหรือการทำเล็กนี่คือ
โรงงานโกดัง
โกดัง
ทำมาแล้วครับ
พอเล็กนี่โอ้โหนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่สุดนี่ของหลังเนี่ยเป็นเล็กอะไรพี่ที่เรา
ใหญ่สุดจะเป็น
ได้ทำ
ล้างน้ำครับ น้ำ
รางน้ำความก้ว้างถึงกี่เท่าไรพี่
โอ ตัวนี้มันหนา16 นิ้วครับ 38 เซน
นะ 38 เซน
38.5
หลายคนบอกว่าจะเอาไปทำอะไร
ครับ
จริงๆก็ฟังก์ชันมันก็
ก็ของก็ไม่มีขายอ่ะ
ของก็ไม่มีขาย
<laughs> ต้องสั่งกับผลิตอ่ะ
ต้องสั่งฉีด <laughs> ต้องสั่งฉีดเขาบอกว่าถ้าสั่งอย่างนี้ไม่มีขาย
ใช่
ต้องสั่งฉีด
ครับ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้สาระตรงนั้นนะแต่จริงๆเราอยากให้มันไม่หลอกตัวเอง
อ่า อ่า
นะครับผมกับพี่ธรรมก็คือทำออกมาอยากให้มันเป็นเพราะว่าเหมือนพี่ธรรมบอกอะสโลแกนบอกว่า สถาปนิกก็คือมันอยู่นานมันอยู่อีกชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ
เราจะตายไปไม่รู้จะกี่รุ่น
มันก็เป็นงานสถาปัตยกรรมอ่ะ
เนาะโอ้โหนี่ถือว่า
ครับ สถาปัตยกรรมเลย
โอ้โหถ้าใครได้เห็นงานแกนะเรามัน มีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือพี่ทำ รับงานไม่เยอะ
ครับ
ใครที่ ทำ กับพี่ทำอย่าเกี่ยงราคา เวลาของพี่ทำก็เร่งให้ 100% เรางานละเอียดมากนี่ผมการันตีเลย
ครับผม
นะครับตอนนี้นะครับเราขึ้นโครงสร้างมาจากเป็นเสานะครับ เป็นเสาแล้วก็เป็นชั้นที่2
ตอนนี้คานพื้นชั้นสอง
คานพื้นชั้น 2เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเป็น
ครับ
EP นะครับวันนี้นะครับเริ่ม EP แรกเลยผมกับพี่ธรรมก็นะครับฝากเนื้อฝากตัวเราก็จะมีการรีวิว ช่างตกแต่งภายใน
อ่า
ช่างไฟช่างฝ้าช่างน้ำประปาช่างนู่นช่างนี่ทุกอย่างแต่เมนหลักๆก็คือช่างทำบ้านหลังนี้ถ้า
ครับผม ครับผม
เซตไม่ได้ถ้าขาดช่างทำนะครับยังไงฝากที่ตามEP ต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ธรรมครับ
สวัสดีครับผม
ซื้อไก่จริงๆซื้อตัวละหมื่นก็บอก 2,000 ซื้อไม่เบอร์ซื้อ5 6 7 แสนก็บอก10,000อะไรเงี้ยมันต้องไปบอกงี้
พี่ค่ามัดจำมันก็มากกว่าหมื่นแล้วนะพี่
เมาไปเมาไป